สาวไหนอ่ะ
สาวๆนะครับแล้วก็ฟังเพลงแล้วกันเนาะ เหนื่อยอ่ะขอยืนพักได้ปะ
ได้ นั่ง
ฮะ ไม่เป็นไรนะครับนี่จะนั่งฟังกันใช่ไหมฮะ จริงเหรอ จริงเหรอ ได้ อ่ะฟังเพลงแรกเลยเราไม่รู้เพลงอะไรแล้ว เราให้เขาเลือกมาเราไม่ได้สนใจนะครับว่าเป็นเพลงอะไร โอ้โห เฮ้ยผมเกิดไม่ทันเพลงนี้จริงๆนะ คุณแม่เปิดให้ฟัง
เก็บวางไว้นั่นน่ะ
ถ้าวันจะร้องด้วยกันไหมฮะ มองถึงจันทร์และควัน คล้ายกันจนบางทีไม่อาจรู้ อยากจะถามดู ว่าเธอเป็นอย่างหมอก หมอกจะงดงามและทำให้เยือกเย็น แสงจะเย็นสบายเมื่อยามเช้า ถ้าเป็นควันไฟ ถึงจะบางเบาเข้าในตาเราก็คงจะทำให้เสียน้ำตาจะเป็นยังไงฉันอยากรู้ เพราะฉันดูเธอไม่ออก ยังคงไม่เข้าใจ บางทีเธอเป็นเช่นหมอกขาวและบางคราวเธอเป็นเหมือนควัน ฉันนั้นชักไม่มั่นใจ เพราะถ้าฉันต้องเปลี่ยนจากควันไฟ จะเตรียมตัวและเตรียมใจ ถอนตัวก็เพราะว่ากลัวจะเสียน้ำตา ขอเสียงสาวๆหน่อยได้ไหมครับ ขอเสียงวัยรุ่นหน่อยเลย ดังกว่าสาวๆอีก เพลงนี้คุณแม่เคยเปิดให้ฟังนะครับสมัยยังเด็ก อาจจะร้องได้ไม่เต็มที่เท่าไหร่นะครับเพราะว่าไม่เข้าอายุ มองจะงดงามและทำให้เยือกเย็น แสงจะเย็นสบายเมื่อยามเช้า ถ้าเป็นควันไฟ ถึงจะบางเบาเข้าในตาเรา คงจะทำให้เสียน้ำตาจะเป็นยังไงฉันอยากรู้ เพราะฉันดูเธอไม่ออก ยังคงไม่เข้าใจ บางทีเธอเป็นเช่นหมอกขาวและบางคราวเธอเป็นเหมือนควัน ฉันนั้นชักไม่มั่นใจ เพราะถ้าฉันต้องเปลี่ยนจากควันไฟ จะเตรียมตัวและเตรียมใจ ถอนตัว เพราะว่ากลัวจะเสียน้ำตา ถอนตัว เพราะว่ากลัวจะเสียน้ำตา กล้าถอนหรือเปล่า ถอนตัว เพราะว่ากลัวจะเสียน้ำตา หลายๆคนก็เริ่มมองหน้าเราแล้วก็บอกว่า แล้วก็ชี้มาทางตรงเราเนี่ยบอกว่า อะไรนะ บางทีเราเป็นหมอกขาวเหรอ มันไม่เคยเป็นนะหมอกขาวเนี่ย แต่ไอ้ควันดำเนี่ยเป็นบ่อย <laughs> ขึ้นมาบนหัวตลอดเวลานะครับ แล้ววันนี้นะครับก็ดีใจนะครับที่ได้มีโอกาสมาร่วมงานกับ P&G อีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็ขอบคุณนะครับ P&G ด้วยนะครับผมขอเสียงปรบมือให้ P&G หน่อยแล้ว เห็นพี่แดงร้องเพลงแล้วเราผมมีความสุขมากนะครับผม สงสัยต้องร้องเพลงแบบนี้บ่อยๆใช่ไหมฮะ ตอนนั้นพี่แดงอายุเท่าไหร่ครับ15 20 20ก็พอแล้วพี่แดงเพิ่งจะ40ไม่ใช่เหรอแน่ อย่าลืมนะครับเมื่อครบรอบนะครับเกษียณอายุเมื่อไหร่นะครับก็มาเป็นหัวหน้าแฟนคลับให้รุ่นด้วย <laughs> นะครับอ่ะนะครับวันนี้ยังมีอีก2เพลงนะครับที่ อะไรนะ อะไรนะฮะ พี่แคทว่าไงนะ บัตรคอนเสิร์ตที่เบิร์ดแต่ก่อน100 เดียวตอนนี้เท่าไหร่ครับ ใครไปดูบ้างยกมือหน่อยเร็ว สนุกไหม ผมว่าพี่เบิร์ดหล่อกว่าสมัยก่อนนะ จริงๆแบบดูดีดูอายุยิ่งอายุมากยิ่งดูแบบมีราศีมากขึ้นผมชอบวันล่าสุดเพิ่งได้ไปถ่ายรูปด้วยกันมามีความสุข อ่ะฟังเพลงต่อดีกว่าไหนๆพูดถึงพี่เบิร์ดใช่ไหม ขอเพลงพี่เบิร์ดอีกสักเพลงแล้วกันนะครับผมเพลงนี้เป็นเพลงของ พี่แดงใช่ไหมฮะพี่แดงเลือกนะครับได้มาวัยรุ่นขึ้นมาอีก2 ปีนะครับ อากาศร้อนนะ ไม่รู้ว่าแถวๆบ้านเราฝนตกหรือเปล่านะครับแต่คงไม่ตกหรอกนะครับเพราะตอนนี้เป็นหน้าร้อนนะครับผม เย้ป้าๆช่วยกันร้องหน่อยแล้ว ฉันยังจำเสมอที่เธอเคยบอกกับฉัน คิดแล้วยังตื่นตันเกินอธิบาย นึกถึงคำคำนั้นทุกวันที่ห่างกันไกล เหมือนมันเป็นโยงใยที่ส่งถึงกัน ไม่ว่าเราจะโชคดีหรือบางทีที่ร้องไห้ ต่างคน สนใจจะฟัง เพราะว่าในชีวิตเรื่องจริงมันต่างจากฝัน ฝันไม่เคยมีวันเจ็บช้ำใจ มีผู้คนอยู่รอบกายเหมือนไม่มีไม่เห็นใคร แต่ใจฉันยังมีเธอ คืนที่ไร้แสงไฟ วันที่ใจมัวมน ขอเพียงใครสักคนห่วงใยกัน วันที่เสียน้ำตา วันที่ฟ้าเปลี่ยนผัน เธอก็ยังมีฉันอยู่ทั้งคนขอฟังหน่อยข้างล่าง วันที่ตกทางโน้นหนาวถึงคนทางนี้ ยังอยากได้ยินทุกเรื่องราว เธอพอไปหรือเปล่า เด็กๆอย่าลืมเล่าสู่กันฟัง ผมชอบมากเลยท่อนนี้ครับ พี่เกียรติยังนอนดึกอยู่ไหมครับ พี่เกียรติหอมไปหรือเปล่าครับ ตรงข้างหลังนะครับสนใจจะ ลุกขึ้นนะครับ ร้องเพลงด้วยกันก็ได้นะ อ่ะอีกสักรอบหนึ่งนะครับ one two three คืนที่ไร้แสงไฟ วันที่ใจมัวมน ขอเพียงใครสักคนห่วงใยกัน วันที่เสียน้ำตา วันที่ฟ้าเปลี่ยนผัน เธอก็ยังมีฉันอยู่ทั้งคน คนที่ตกทางโน้นหนาวถึงคนทางนี้ ยังอยากได้ยินทุกเรื่องราว เธอลำบากอะไรไหม เธอสู้ไหวหรือเปล่า อย่าลืมเล่าสู่กันฟัง โลกฝนที่ตกอยู่ทางโน้นหนาวถึงคนทางนี้ ยังอยากได้ยินทุกเรื่องราว เธอลำบากอะไรไหม เธอสู้ไหวหรือเปล่า อย่าลืมเล่าสู่กันฟัง ที่ตกอยู่ทางโน้นหนาวถึงคนทางนี้ ไม่ใช่แล้ว เธอร้องผิดแล้วล่ะเธอ ขาดอะไรไหม เธอ สู้ไหว หรือเปล่า อย่าลืมเล่าสู่กันฟัง เธอร้องผิดอีกใช่ไหม เธอผิดตลอดนะครับไม่เป็นไรครับเราก็ผิดไปด้วยเลย อารมณ์เสียนะครับก็ นะครับหลายๆคนอาจจะรู้สึกว่า อากาศมันก็ร้อนนะครับแต่ว่าผม อาจจะไม่สบายนะครับแต่ว่าเราก็รู้สึกดีนะที่ได้มีโอกาสมาร้องเพลงให้ทุกคนได้ฟังนะครับฟังเสียงแล้วรู้ใช่ไหม ว่าเสียงดูแบบว่าสุดๆยังไงไม่รู้นะ อะไรนะ สุขุมนุ่มลึก นะครับก็ มีเพลงหนึ่งนะครับจริงๆแล้วตอนแรกจะร้องสองเพลงนะครับแต่ว่า พอดี มี